สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ เปิดแล้วเนาะ
ขออนุญาตเรียกคุณนนท์
ได้ได้
นะคะ เรียนเชิญค่ะ
ครับ
วันนี้ทราบมาว่ามีแฟนๆคุณนนท์เต็มเลยไหนขอเสียงต้อนรับคุณนนท์นิดนึงค่ะ โอ้โหแฟนๆน่ารักมาก เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกับคุณนนท์กันว่ารู้สึกอย่างไรที่เป็นตัวแทนของคนไทย
ครับผม
ไปร่วมแสดงภาพยนตร์ฮ่องกง รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ร่วมงานเรื่องนี้ OneSecondChampion
ครับก็จริงๆตอนแรกที่ได้รับการติดต่อมาก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าส่วนตัวเรายังไม่เคยมีโอกาสได้รับบทบาทแนวนี้แล้วกันแล้วเรารู้สึกว่าพอเรามีโอกาสที่จะได้รับบทที่น่าสนใจแบบนี้เนี่ยแล้วเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะรับเล่นเรื่องนี้ครับผม
ค่ะ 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 เล่านิดนึงว่าบทเป็นยังไงคะในเรื่อง
จริงๆต้องบอกว่า เรียกว่าเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า arch nemesis แล้วกันครับของตัวพระเอกของเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเหมือนกับเป็น คล้ายๆว่าlast boss แล้วกันเหมือนแบบ
ค่ะ
ศัตรูคนสุดท้ายอะไรเงี้ยที่ตัวพระเอกจะต้องเจอครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องมวยมากๆpassion
ค่ะ
กับมวยมากๆแล้วก็เหมือนกับเราจะไม่ชอบคนที่ประเภทแบบ เล่นมวยเพื่อแค่การแสดงหรือว่ากิมมิคบางอย่างครับเราจะไม่ชอบคนพวกนี้เรารู้สึกว่ามวยเราต้องเคารพกีฬานี้ครับ
ค่ะ ก็คือต่อยจริง
ต่อยจริง
เพราะฉะนั้นในเรื่องเนี่ยพระเอกเป็นนักมวย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนต่อยมวยด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็จริงๆเราไม่เคยมีโอกาสได้เรียนมวยสากลมาก่อนเนาะแต่ถามว่าเคยมีแบบที่ฟิตเนสก็
ค่ะ
มีต่อยเป็นเหมือนคล้ายๆเต้นแอโรบิกบ้าง
ค่ะ
<laughs> ก็มีบ้างครับผม
ที่มีเขาเรียกอะไรเป็นครูแล้วเราก็ต่อยเป้าแต่อันนี้ไม่เราต้องต่อยกับคนจริงๆค่ะ
อาใช่ อันนี้จริงจังครับอันนี้จริงจังเลยก็คือเหมือนกับว่าที่ทางทีมงานเขาก็จะส่งอาจารย์ฝึกมาให้แล้วเราก็ฝึกที่ประเทศไทยเนี่ย2อาทิตย์
ค่ะ อืม
ฝึกพวก choreograph อะไรให้มันแม่นแล้วก็ไปที่นั่นอีกอยู่ประมาณอีกอาทิตย์เศษๆครับผมให้มันชินกับสถานที่แล้วก็เข้าถ่าย
ค่ะ มีพลาดไหมคะ
ไม่ผมอะไม่โดนพลาดแต่ผมมีพลาดไปโดนพระเอกครับผมคือเหมือนกับว่ามันเป็น
ค่ะ อ๋อ
choreograph ที่เราต้องแบบ ฮุกอย่างงี้แล้วเราก็ต้องชักกลับแต่เผอิญว่าเหมือนกับมันจังหวะมันผิดพลาดครับมันก็เลยเหมือนกับศอกเราเนี่ยแหละไปโดนคิ้วพระเอกเลือดอาบเลยผมก็แบบเอาแล้วจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยแบบนี้
ค่ะ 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 อ๋อ โอ้โฮ อื้อฮือเลือดอาบแสดงว่าคนนี้นี่เขาเรียกฝีไม้ลายมือนี่ดีจริงๆ
น่าอาจจะแต่
โดนนิดเดียว
ผิดกติกา <laughs> ครับผมมันมวยสากลไงแต่ถ้าเป็นมวยไทยก็อาจจะได้แต่ประเด็นคือเหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะ
ทางพระเอกเขาก็
ค่ะ
นักแสดงเขาก็น่ารักมากครับเหมือนกับเขาก็จะไม่โกรธไม่อะไรเลยเขาก็ไปเย็บแป๊บหนึ่งแล้วก็มืออาชีพมากๆกลับมา
ค่ะ
ชกต่ออีกคืออันนี้ก็ได้ใจทุกคนเต็มๆเลยครับ
โอ้โฮ อื้อฮือไปเย็บแล้วก็กลับมาอีกมาทำงานต่อ
ใช่ใช่ครับใช่
นอกจากที่จะได้ไปเรียนชกมวยแล้วนะคะ ทราบว่าไปเรียนพูดภาษาจีนกวางตุ้งด้วย
โอ้มันนิดหน่อยครับผมก็คือบทที่เราได้รับก็ต้องยอมรับว่าโอเคมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันทำการบ้านถ้าเราทำการบ้านเนี่ยมันจะพูดได้เราก็เลยรบกวนผู้กำกับครับผมช่วยส่งแบบว่าให้เขาช่วยอัดคลิปวิธีการออกเสียงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
pacing ว่าแบบเออเว้นจังหวะประโยคประมาณเนี้ยประมาณไหนแล้วเราก็ท่องไปท่องไปท่องไปแล้วก็ส่งให้ผู้กำกับดูว่ามันประมาณนี้พอได้หรือยังเขาพอเขาโอเคแล้วก็โอเคสบายใจ
ค่ะ ค่ะ โชว์พูดสักประโยคหนึ่งให้แฟนๆฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะประโยคหนึ่งไหนมีใครอยากฟังบ้างคะอ๋ออยากฟังแล้ว
ก็
ค่ะ
ไม่แน่ใจอะไม่ได้พูดนาน
ค่ะ
大家好，我係ชานนท์我係นนกุล希望大家鍾意呢部電影啊。
โอ้โห How was it? Was it good? นี่ค่ะท่านผู้บริหารชาวฮ่องกงแท้ๆบอกว่าดีเลยจูนฟังอยู่ข้างๆแบบนี้เคลิ้มแฟนๆค่ะมอยใกล้หล่อมาก
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นจะพูดผิดพูดอะไรคือได้หมดเลยอันนี้ก็เป็นภาษาจีนกวางตุ้งนิดหน่อยที่ได้ไปเรียนมา
ใช่
ใช้เวลาถ่ายทำนานประมาณแค่ไหนคะสนุกไหมคะบรรยากาศในกอง
สนุกมากครับเผอิญว่าผมเป็นคนที่ชอบหนังแนวแอคชั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยบู๊บู๊อะไรที่ต้องซ้อมเป็น
ค่ะ ค่ะ
week ๆก่อนจะได้เข้าไปถ่ายแล้วเรารู้สึกว่าเรา enjoy กับเรื่องนี้มากๆเพราะว่าการจะถ่ายหนังแอคชั่นซีนหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นต่อยมวยอย่างเงี้ยเหมือนกับ
ค่ะ
footage มันแค่4นาทีเท่านั้นที่ได้ใช้จริงถูกไหม
ค่ะ
เราต้องถ่ายประมาณแบบประมาณ4วันกว่าจะให้ได้ footage 4นาทีนี้มาแล้วเราต้องซ้อมกันหนักมากเพื่อให้มัน
ค่ะ
safety สุดๆครับผมถึงอาจจะมีพลาดไปบ้างต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้คุณนนท์ก็ทุ่มเท
ครับ
มากๆเลยซ้อมเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็ที่นู่นด้วยนะคะการถ่ายทำทั้งหมดเพื่อ
ใช่ครับ ครับผม
footage เพียงแค่4นาทีเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเสน่ห์ของความทุ่มเทของภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับ
ที่ละเอียดกับทุกๆอย่างจริงๆ
ใช่ครับ
ประทับใจอะไรในตัวผู้กำกับบ้างคะ
ประทับใจความตั้งใจของเขาแล้วก็ความเปิดของเขาว่าเหมือนกับบางทีผมมีไอเดียอะไรซึ่งบางทีเราเป็นคนต่างชาติเนาะเราก็ไม่มั่นใจว่าเออเขาจะเปิดรับความคิดของเราหรือเปล่าด้วยวัฒนธรรมหรือด้วยต่างๆครับผมแต่ว่าเขาก็เปิดรับฟังทุกอย่างแล้วก็ใจเย็นมากๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกพี่เขาน่ารักมากๆที่แบบอัดคลิปวิดีโอของตัวเองมาแล้วก็ส่งมาว่าเออเนี่ยคุณพูดอย่างงี้นะอาใช่ๆครับผม
ค่ะ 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 ซ้อมพูด ค่ะเพราะฉะนั้นฝากถึงผลงานชิ้นนี้ให้กับแฟนๆชาวไทยทุกๆคนชวนมาดูกันเยอะๆภายในงานนี้เพราะว่างานนี้ฟรีด้วยคุณ
ครับผม
ค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับผมเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสำหรับทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีความสนุกในตัวมันอยู่แล้วคือมันโอเคมันไม่ได้แบบว่าคือมันมีทุกๆรสนะครับผมมีทั้งแอคชั่น comedy ดราม่านะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบเรื่องของพลังวิเศษเนี่ยก็เรื่องนี้ก็จะตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนครับผม
เพราะฉะนั้นขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเรื่อง One Second Champion ไว้ด้วยนะคะในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนนท์ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณนนกุลชานนท์นะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญ